สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Garena นะครับบนคอมผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับลบเจ้าเกมที่เราติดตั้งไว้บนเครื่องนะครับนะพวกเกม Garena นะครับวิธีการลบนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิด Garena และล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นให้กดไปที่เกมที่เราต้องการจะลบออกจากเครื่องได้เลยในตัวอย่างผมจะลบเจ้า FIFA Online ตัวนี้นะครับผมก็จิ้มไปหนึ่งที เขาจะเข้ามาที่หน้านี้ให้เพื่อนๆสังเกตตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับมันจะมีรูปประแจอยู่นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้และคลิกลงไปหนึ่งที จากนั้นให้เลือกเจ้าเมนูล่างสุดนะครับถอนการติดตั้งหรือที่เป็นรูปถังขยะนะครับผมคลิกลงไปได้เลย
Okay.
และในหน้านี้ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มคำว่าใช่นะครับตรงที่ลูกศรชี้ จากนั้นก็รอเขาถอนการติดตั้งสักครู่นะครับเมื่อเราลองคลิกกลับเข้าไปที่เกมนั้นนะครับที่เราได้กดลบไปนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นปุ่มเล่นแล้วนะครับขึ้นเป็นปุ่มติดตั้งแบบนี้ก็แปลว่าเกมได้ลบออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพื่อนๆก็กลับไปใช้งาน Garena ได้ตามปกติเลยโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ